สุดฮือฮา เจ้าเม็ดเงิน ควายพ่อพันธุ์แสนรู้ เจ้าของเผย เคยมีคนมาขอซื้อ 2 ล้านบาทก็ไม่ขาย สุดฮือฮา เจ้าเม็ดเงิน ควายพ่อพันธุ์แสนรู้ ฟาร์มศรีศาลาแสง จังหวัดนครราชสีมา มีค่าตัว 1,500,000 บาท เจ้าของเผย เคยมีคนขอซื้อ 2 ล้านบาทก็ไม่ขาย วันที่ 17 มิถุนายน นายบัวพันธ์ ศรีศาลาแสง อายุ 69 ปี ชาวตำบลด่านช้าง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เจ้าของฟาร์มศรีศาลาแสง ออกมาเปิดเผยถึงเจ้าเม็ดเงิน ควายเพศผู้พันธุ์ไทยแสนรู้ ที่กำลังเป็นที่ต้องการของผู้ที่ชื่นชอบ และอนุรักษ์ควายไทยว่า ตนเปิดฟาร์มเลี้ยงควายกว่า 20 ตัว มีพ่อพันธุ์เป็นควายพันธุ์ไทย ชื่อเจ้าเม็ดเงิน อายุ 5 ปี หนัก 1,300 กิโลกรัม มีเขายาวข้างละ 1 เมตร เจ้าเม็ดเงินเคยเข้าประกวด ได้รางวัลชนะเลิศการประกวดควายงาม ในงานเจ้าพ่อพญาแลที่จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2561 และปัจจุบันนี้เจ้าเม็ดเงินมีค่าตัวสูงถึง 1,500,000 บาท เนื่องจากเจ้าเม็ดเงินเป็นควายพันธุ์ไทยแสนรู้ สามารถสั่งให้นอนก็นอน สั่งให้ลุกยืนเพื่อถ่ายรูป เจ้าเม็ดเงินก็ลุกขึ้นยืนเพื่อโพสท่าอย่างสง่างาม เพื่อให้คนถ่ายรูป เจ้าเม็ดเงินจึงเป็นที่ต้องการของพ่อค้า และคนที่ชื่นชอบควายไทย แวะเวียนเข้ามาสอบถามซื้อ โดยให้ราคาสูงถึงเกือบ 2 ล้านบาท แต่ไม่ยอมขาย เพราะเลี้ยงเจ้าเม็ดเงินมากับมือ จนเป็นควายที่แสนรู้และเชื่อง และชอบหยอกล้อเมื่อคนเข้าใกล้ จึงรู้สึกผูกพันกับเจ้าเม็ดเงิน และที่สำคัญยังสามารถขายน้ำเชื้อของเจ้าเม็ดเงิน ไปผสมพันธุ์ได้ในราคา 3,000 บาท ทำให้มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 20,000 ถึง 30,000 บาท สำหรับผู้ที่สนใจน้ำเชื้อ สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0934475751 นายบัวพันธ์ หรือนำควายเพศเมียวัยเจริญพันธุ์เข้ามาผสมพันธุ์เองที่ฟาร์มได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ